สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากระยะเวลาที่ยาวนานมากๆนะคะ เราก็มาพบกันที่นี่นะคะ งานโมวาดนะคะ เครื่องเพชรชื่อดังที่วินาสวมใส่อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วที่สำคัญชุดวันนี้ของวีนานะคะ ก็ส่งตรงมาจากฟิลิปปินส์เลยนะคะ ต้องขอบคุณนะคะมาร์คตูนังนะคะสำหรับชุดนี้ค่ะ สวยมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนเป็นยังไงคะ เครื่องเพชรของ Mouawad วันนี้สวยไหมคะ ไม่รู้ว่าที่อยู่บนด้านเนี่ยราคากี่ร้อยล้านนะคะ ก็จริงๆวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าทั้ง top สิบ มากันอยู่ที่นี่หมดเลย แล้วก็จะมาเดินแบบของ Mouawad นะคะ รับรองค่ะว่าวันนี้เนี่ยงานยิ่งใหญ่อลังการสุดพลังชัวร์ค่ะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะก็พรฟ้านะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะคะมาเป็นหนึ่งใน guest พิเศษนะคะของ Mouawad แฟชั่นโชว์ในวันนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าวันนี้เป็น Exclusive Gala Night มาก ๆ เพราะว่าวันนี้นะคะทั้ง top สิบ แล้วก็ top five ของเราได้เดิน
ได้เดินแบบเครื่องเพชรใช่
เดินแบบเครื่องเพชรใช่ค่ะ ก็จะมีจะบอกว่าแอบกระซิบนะคะว่าอแมนด้าเป็น finale ด้วย ให้ตื่นเต้นไว้ก่อน ให้ทุกคนรอติดตามไว้ก่อนนะคะ ส่วนชุดเครื่องเพชรของวันนี้ของพรฟ้านะคะ ก็จะออกแนวเป็น mix and match กับชุดมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณชุดสวย ๆ จากอันคุนิยะด้วยค่ะ ส่วนเครื่องเพชรมูลค่าเท่าไหร่ขออุบไว้ก่อนนะคะ เผื่อใครกำลังนับเงินเพื่อจะมาซื้ออยู่นะคะ
เออนับเงิน
ก็สามารถติดต่อ Mouawad ได้ค่ะ ส่วนวันนี้ก็งานอีเวนต์นะคะ จะบอกว่าบรรยากาศอบอุ่นมากๆ ถ้าจะให้พาทัวร์ก็ไม่ได้นะคะ เนื่องจากใส่เครื่องเพชรแล้วนะคะ
เดินไปไหนไม่ได้
เดินไปไหนไม่ได้อ่ะของคุณแพรวล่ะคะ
ก็เป็นเครื่องเพชรสีแดงค่ะ เป็นสีแบบ
ทับทิมรูบี้
มงค ลใช่ แล้วก็วันนี้ก็ก็เนี่ยแหละค่ะลุคก็มาตามที่เห็นเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ นอกจากใส่ได้ใส่เครื่องเพชรในการต้อนรับแขกนะคะ ร่วมงานแล้วเนี่ยเราก็ยังจะได้เดินโชว์
แฟชั่นโชว์สองแฟชั่นโชว์ด้วยกัน
สองชุด
ใช
ใช่ ก็เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปถ่ายรูปกับแขกผู้มีเกียรติก่อนละกันนะคะ
่
แล้วเดี๋ยวชมภาพบรรยากาศไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ และนั่นก็คือ top ทั้ง สี่ คนนะครับ รวมถึงน้องอแมนด้านะฮะ Miss Universe Thailand twenty twenty ครับ And all the girls were just talking about their uh, jewelries, and they are saying that they are going to perform at the fashion show by Mouawad. และนี่ก็คือคุณโมวาดนะครับ